ให้ค่ะทุกคน วันนี้เรามาแนะนำครีมจอน ครีมที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่กระจ่างใสและผิวไม่เรียบเนียน เป็นครีมที่มีวิตามินซี วิตามิน A อาร์บูติน และ UV ฟิลเตอร์ ครีมของเรานะคะจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นและยังปรับผิวให้สม่ำเสมอ ถึงทำให้ผิวเรียบเนียนอีกด้วย นุนาขอแนะนำครีมตัวนี้เลย ใครที่มีปัญหาผิวแห้งและผิวไม่สม่ำเสมอ สามารถกดจิ้มตรงตะกร้านี้เลยนะคะ
เฮ้ยแก ดูครีมนี่สิ น่าสนใจจังเลย
อุ้ย เขาขายอะไรอ่ะ
เนี่ย เป็นครีมเนี่ย ทำให้ผิวขาว
กี่บาทอะแก
199 แถมหนึ่งอะ
กระปุกเท่านี้เนี่ยนะ ใหญ่มากเลยนะ ต้องสั่งแล้วแหละ ฉันเอาสองกระปุกแล้วกัน
จัดไป
แก วันนี้ฉันมีอะไรให้แกดูเนี่ย ของฉันอะมาถึงแล้วนะ ฉันมาออกมาให้แกดูแค่กระปุกเดียว ของแกถึงหรือยัง
ของฉันยังไม่ถึงเลยอะ
ไม่อะ สั่งพร้อมกันนะ
สี
มา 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 เรามาลองกันเถอะ อุ้ยแก เนื้อนุ่ม แล้วก็ อุ้ย กลิ่นหอมด้วยอะ อุ้ย
รอบนี้ฉันต้องสวยกว่าอีนั่นแน่นอน
เออ รอบนี้ผู้ชายคนนั้นนะ เสร็จฉันแน่ เออ เจอ เจอ
แก วันนี้เราได้ครีมตัวใหม่ ดูสิ
ไหนขอดู ทำไมไม่มีเลข อย. อะไรเลยอ่ะ
นั่นสิ ลองเปิดนะ อุ๊ย ตาย นี่มันครีมอะไรเนี่ย ทำไมกลิ่นเหมือนเก่าเลย ดูสิ
อุ๊ย มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นครีมปลอม
ใช่ เลขจดแจ้งก็ไม่มี ไปคอมเมนต์
งั้นเราไปโพสต์เตือนคนในเฟซดีกว่า
อุ๊ย แกเกาอะไรอยู่อะ
ไม่รู้ คันเป็นผื่นหมดแล้วเนี่ย
ฉันว่านะ เป็นเพราะครีมที่เราสั่งมาแน่ๆเลย ฉันตั้งแต่วันนั้นที่ใช้มาคือแบบเกาไม่หยุดเลยนะ แล้วก็ขึ้นผื่นแดงด้วยอะ ฉันว่าไงดีอะ
ไงดีวะ
เฮ้ยจ้า ข่าวนี้เป็นไวรัลดังเลยนะในโซเชียล
ขอดูหน่อย โอ้ ดังมากเลย มันดูน่าสงสัยนะ เราไปตรวจสอบกันไหม
โอเคค่ะ
เฮ้ย น้องหนูนา สวัสดีค่ะ เจ๊ตับถือสายค่ะ โอ้ น้องหนูนาต้องการล็อตใหม่เหรอคะ พอดีเลย เจ๊ตับกำลังสร้างล็อตใหม่อยู่พอดีค่ะ โอเคค่ะ แต่ว่ารอบนี้เจ๊ขอเปลี่ยนแบรนด์เป็นจากชอนชอนเป็นโจเซ่นะคะลูกค้า ได้ค่ะ อย่าลืมโปรโมทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ดีเลย ยังไม่ได้อาบน้ำพอดี กะว่าทำล็อตนี้เสร็จ อุ้ย เหลวไปอ่ะ เทน้ำนิดนึงนะ อุ้ย ล็อตนี้ขาดทุนแหงเลย ว้าย คุณตำรวจสุดหล่อมาทำอะไรคะ
สวัสดีครับ ทางเรามีหมายค้น ขออนุญาตเจ้าของแบรนด์ให้ความร่วมมือกับพวกเราด้วยนะครับ ทางเราต้องขออนุญาตคุมตัวสอบปากคำด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณหล่อ โอเค
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้เรามีข่าวด่วน ตำรวจได้บุกจับผู้ขายครีมปลอมรายใหญ่ที่โกดัง ที่กำลังเป็นข่าวดังอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับนักข่าวภาคสนาม คุณลิลลี่ ที่กำลังอยู่ในพื้นที่กันค่ะ ค่ะ คุณชุติมา ชัยตระกูลค่ะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่โกดังแล้วนะคะ เจ้าของครีมได้อ้างว่า ครีมนี้ขาวไวไม่รอใคร และตำรวจของเราก็ไวไม่รอใครเช่นกันค่ะ ขณะนี้ได้ทำการจับกุมผู้ขายครีมปลอมรายใหญ่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าโกดังนี้มีการผลิตครีมปลอมมานานแล้วเป็น 10 ปีค่ะ มีของกลางกว่า 10 ล้านกระปุก แถมยังใช้สารที่ดิฉันฟังแล้วก็ยังไม่กล้าจับเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของครีมกันค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะ รู้สึกเสียดายคุณตำรวจมากเลยค่ะ มาตอนที่เจ๊ยังไม่อาบน้ำ
แล้วมีความรู้สึกผิดบ้างไหมคะ
ก็คงต้องถามคุณลูกค้าค่ะว่ารู้สึกเสียดายไหมที่ครีมของเราไม่ได้ใช้ต่อ ถ้าหากคุณลูกค้ากล้าที่จะใช้ เราก็กล้าที่จะขายค่ะ
ค่ะ ก็หมดคำจะพูดอยู่นะคะ และตำรวจมีอะไรจะฝากประชาชนไหมคะ
ก่อนอื่นทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แชร์โพสต์จนมาดังมาถึงเรา และเราขอสัญญาว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ค่ะ ดิฉันลิลลี่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ท่านผู้ชมต้องระมัดระวังเรื่องการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ครีมต่างๆ กันด้วยนะคะ เลือกให้มีมาตรฐานอย.ไม่หลงเชื่อโฆษณาที่เกินจริง จะได้ไม่ทิ้งรอยคัน รอยแผลไว้เป็นที่ระลึกนะคะ และคดีนี้ก็คงเป็นบทเรียนให้กับคนที่คิดจะขายครีมปลอมค่ะ ทุกวันนี้มีเยอะแยะมากมายค่ะ หากคุณกำลังคิดที่จะโกงประชาชน ให้คิดดีๆอีกสักรอบค่ะ ครีมคุณอาจจะขาวจนจำไม่ได้ แต่จำคุกได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ